สวัสดีจ้า เซลล์ก้อยคูโบต้าบ้านดุงจ้า มื้อนี้นะจ้าก้อยจะพามาเบิงรถรอบร้านจ้า เดี๋ยวก้อยพาไปเบิงนะจ้า ตามก้อยมาเบิงจ้า จ้า นี่ก็จะเป็นบรรยากาศมื้อนี้เนาะจ้าที่ร้านเฮาโปรโมชั่นเดือนกุมภาจ้า เดือนแห่งความรักจ้าใกล้ถึงเทศกาลวาเลนไทน์แล้วนะจ้าที่ร้านเฮาก็มีการจัดมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งแบบนี้เลยจ้า ลูกค้าคนใดแวะมาถ่ายรูปได้เด้อจ้า บ่ซื้อแต่ว่าแวะมาเล่นมาถ่ายรูปได้จ้า ถึงจะไม่ทันได้ซื้อก็มาแวะเล่นมาแวะถ่ายรูปได้จ้า จัดบักงามเลยจ้า รถรุ่น 32 40 52นะจ้า เริ่มต้นกันฟรีดาวน์ได้เด้อจ้า ฟรีดาวน์ได้เลยที่คูโบต้าบ้านดุงจ้า หากลูกค้าคนใดนะจ้า บ่อยากมีคนค้ำบ่อยากมีงวดน้อยเนาะจ้ากะติดต่อสอบถามโปรโมชั่นกันเข้ามาได้จ้ารายละเอียดเดี๋ยวเซลล์ก้อยแนะนำเนาะจ้าออกง่ายนิดเดียวจ้า ออกผ่านคูโบต้าลิสซิ่งเด้อจ้า ใส่เอกสารกะบ่มีหยังยุ่งยากจ้าบ่ว่าจะเป็นรถรุ่นน้อยจ้ารถรุ่น B 27นะจ้า รถรุ่น B 27รถรุ่นใหญ่นะจ้ารถรุ่น MU 57รถรุ่น M75 นะจ้าหรือว่าจะเป็นรถคีบอ้อยนะจ้า คีบอ้อยกับมีคือกันจ้าลงไฮอ้อยนะจ้าหรือว่าจะเป็นรถ L52 ตู้แอร์จ้า L52 ตู้แอร์หรือว่าจะเป็นรถ B27 B24 นะจ้าอันนี้คือบรรยากาศที่ร้านคูโบต้าบ้านดุงเฮาจ้า มีทั้งรถใหม่รถมือสองนะจ้า มีทั้งรถมือหนึ่งมือสองเลย อันนี้ก็จะเป็นรถที่เลือกจองแล้วจ้ารถรุ่น L นะจ้าออกง่ายนิดเดียวจ้าเริ่มต้นมัดจำที่ 1,000 บาทนะจ้า คุยกันได้จ้าไม่มีมัดจำก็คุยกันได้จ้า อันนี้รุ่นL50 SP จ้าเป็นรถมือสองจ้าติดสติกเกอร์เรียบร้อย อันนี้รถมือสองนะจ้าบ่แม่นรถมือหนึ่งจ้า ติดสติกเกอร์เรียบร้อย ก่อนส่งเราก็จะติดสติกเกอร์คุยกันได้ค่ะ ลูกค้าคนใดบ่อยากติดสติกเกอร์ หรือว่าอยากได้เดิมๆไปกะมีคือกันนะจ้า ทางนี้ก็จะเป็นโซนรถเกี่ยวจ้า DC 93G คิดจ้า ออกง่ายนิดเดียวแล้วก็จะเป็น DC 108จ้า ใกล้ถึงเทศกาลเกี่ยวข้าวเนาะจ้าฤดูเก็บเกี่ยวจ้าฤดูเกี่ยวซับจ้า ใกล้แล้วเนาะจ้ากะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้จ้า DC 70ก็มีจ้า เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งจ้า DC 70 G Pro จ้ะ ราคาถูกๆกันไปเลยล้านกว่าบาทจ้ะ1,150,000จ้ะ อันนี้ก็จะเป็น DC 70 G Pro Cabin จ้ะ รถเกี่ยวตู้แอร์ มีการติดจองเรียบร้อยจ้ะ ที่ร้านเฮาก็มีรถขุดพร้อม รถเกี่ยวพร้อมเด้อจ้า ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้จ้า ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ อันนี้บรรยากาศที่ร้านคูโบต้าบ้านดุง จ้า หากลูกค้าท่านใดนะจ้าสนใจรถรุ่นอื่นๆนะจ้าบ่ว่าจะเป็นรถขุดรถเกี่ยว รถไถนะจ้ามีทุกรุ่นจ้ามีทั้งมือหนึ่งมือสองที่คูโบต้าบ้านดุงเฮาจ้าติดต่อสอบถามกันเข้ามาหาเซลล์ก้อยได้จ้า เบอร์โทรก้อยจ้า 0982057355 จ้า ID ไลน์ 0980383651 จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามก้อยในเด้อจ้า มื้อนี้ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย